กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Salt King รายการแห่งความเกลือกันนะครับ และวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Blox Fruit กันนะครับเอาละครับและวันนี้เราก็มาดูดีกว่าว่าใครที่มาแลกผลกับผมบ้างนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่า นี่นะครับคนแรกผู้โชคดีนะครับ เนี่ยเขาก็ผลบาเรียมาให้ผมผมเอาผลพระให้เขากดเลยนะเนี่ยแบบนี้เลย กดสิครับโอเค กดเรียบร้อยแล้วเนาะจากนั้นเราก็รอเวลานับถอยหลังนะครับเพียงแค่นี้เขาก็จะได้สิ่งที่เขาอยากได้แล้ว นี่เห็นไหมโอเคไปดูคนถัดไปดีกว่า นี่นะครับผู้โชคดีคนที่2นะครับเขาก็แมกมาให้ผมผมก็พระไม่ให้เขา ก็นับถอยหลังเหมือนเดิมไม่มีอะไรมากมายเนาะเพียงแค่นี้เขาก็จะได้ผลพระแล้วครับเนี่ยบอกแล้วผมให้จริงอยู่แล้วโอเคไปดูคนที่3ดีกว่านี่ครับคนที่3เราจะได้ผลดีๆกับเขาหน่อยเป็นผลเพลงนี่แหละ <laughs> โอเคเราก็ให้เขาไปนะครับเนี่ยเรียบร้อยโอเคครับคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกด Subscribe ด้วยนะครับส่วนผลประตูกับผลตีนหมีนะครับหรือผลแห่งความเจ็บปวดละมั้งไม่รู้เหมือนกันนะใครที่อยากได้ก็มาแลกเลยก็ได้ก่อนที่มันจะหมดเนาะแต่มันไม่หมดหรอกมันเกลือไปเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับบายครับผมบายครับ